สวัสดีครับยัน สวัสดีครับ วันนี้น้องมนต์จะมาดัดเท้าครับ
ดัดเท้าโชว์เหรอครับ
ครับ ครับ
แม่สั่งด้วยดัด <laughs> ดัดเท้าเพื่อคลายเส้นนะคะ เพราะว่า เท้าน้องเส้นมันจะรั้ง แล้วก็ทำให้เท้าผิดรูปมาก ก็คือดัดแช่น้ำอุ่น ยกเท้าลูกขึ้นดูสิ นะคะเท้าของน้องจะ ผิดรูปมากนะคะ เกิดจากตัวโรคที่น้องเป็น เส้นมันก็จะรั้งเข้าไป แล้วก็จะประคับประคองโดยการ แช่น้ำอุ่นแล้วก็พยายามที่จะดัด ยืดค่ะ ยืดดึงออกมา ไม่ให้มันพับเข้าข้างในมากเกินไป
แม่มา
ทั้งสองข้างนะคะแต่ก่อนเท้าน้องก็จะไม่ได้ผิดรูปมากขนาดนี้พอดีมีช่วงหนึ่งที่น้องขาหัก ก็เลยต้องเข้าเฝือกพอเข้าเฝือกปุ๊บเราไม่ได้ทำกายภาพเข้าเฝือกอยู่2 เดือน เราไม่ได้ทำกายภาพที่เท้าน้องแล้วด้วยที่เฝือกมันบังคับด้วยเท้าน้องก็ยิ่งผิดรูปเข้าไปอีก พยายามที่จะ ล้างดึง ล้างที่มันล้างอะค่ะ คลายออกมา คุณพยาบาลก็เป็นคุณป้าป๊านะคะ
แม่ด้วย เจ็บ
เจ็บไหมลูก ไม่เจ็บครับ
ครับ
น้ำมนต์เป็นคนเก่งอยู่แล้วความอดทนสูง แต่ถ้าแม่ทำนี่เจ็บเจ็บ <laughs> เพราะว่าแม่ทำแรงแค่ไหน
มาก
แรงมาก
ไม่ เจ้ามา
ลามา
หลังจากที่ นวดเสร็จ
โอ้ย
แล้วก็จะ ยืดเสร็จแล้วก็จะนวดด้วยน้ำมันมัสตาร์ดแล้วก็ จะ
เอาลงเลยเอาออกเลย
ใส่บล็อกรองเท้านะคะ อันนี้ก็
ออกเลยไหม
ยืดเสร็จแล้วดึงเสร็จแล้วเพราะว่าน้องแช่อยู่สักครู่แล้วอะค่ะ
ออกเลยบอกว่า
ต่อไปก็จะนวดน้ำมันมัสตาร์ด
เอาออกเลย
หลังจากที่แช่น้ำอุ่นแล้วก็ยืดเส้นแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการนวดน้ำมันมัสตาร์ดตามสเต็ป
โอเคนะ
โดยหมอนวดมือหนึ่งนะครับ
เนี่ยจับ ปั๊บ มันจัง มันสองทีเลยนั่น เอา แตก มันแตก แตกเลย แตกบอกว่า มันแตก
นวดให้ตัวน้ำมันซึมเข้า
ว่ามันกับทางนี้ เหยียบจะเสีย
นั่งสบายเลยสิ นั่งสบายเลยสิ น้อง ไอ้น้องจะยกรองเท้าขึ้นโชว์ อันนั้นรองเท้าบล็อกเท้าเหรอครับ บล็อกเท้าคู่นี้ตัดมาจากไหนลูก
ไม่เก่งครับ
หรอ ตัดมาจากขอนแก่นบล็อกเท้าคู่นี้ โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ โดยออเดอร์จากโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็นำออเดอร์มาตัด นวดน้ำมันมัสตาร์ดแล้ว ให้มันซึมเข้าขั้นตอนต่อไปก็
ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้า นี่ไงน้องโชว์แล้ว นวดเสร็จแล้วต่อไปก็จะใส่บล็อกเท้านะคะ
ก็ต้องเป็นลูกผมเลย ไม่รู้ ไม่วัดดู แต่นี่ตอนนี้ ยัดเข้าไป ยัด ลูกขาไปหมดเลย ลูกเจ็บ ตู้ เป็นไงมากเลย ไม่ดีนะเนี่ย
บล็อกเท้าก็จะงอไปตามรูปขากับเท้าน้องนะคะ
ให้ขาลงมือ ขาโรบอท
ขา robot น้องบอกว่าน้องมีขา robot เป็นเด็กพิเศษ เป็นเด็ก VIP ต้องมีขา robot เรียบร้อยหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ฝากคลิปเลยครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เจ้าบุญขวัญ ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย